รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับกับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า ตอนที่ สาม จะสังเกตยังไงว่าโดนฝุ่น PM สองจุดห้า เล่นงานเข้าแล้ว คุณผู้ฟังครับการที่จะสังเกตว่าเราโดนฝุ่น PM สองจุดห้า เล่นงานแล้วหรือยังนะครับในเบื้องต้น เราควรประเมินก่อนว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า มากน้อยเพียงไรนะครับเช่น อาศัยอยู่หรือว่าเข้าไปในพื้นที่ที่ฝุ่นสูงเป็นระยะเวลานานก่อนเกิดอาการป่วย นอกจากนี้นะครับเรายังมีพฤติกรรมในการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงหรือไม่ เช่น หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งเมื่อค่าฝุ่นสูง สวมหน้ากากกันฝุ่นเมื่อออกนอกบ้าน หรือใช้เครื่องฟอกอากาศเป็นต้นครับเมื่อประเมินแล้วพบว่ามีความเสี่ยง ก็ควรมาดูต่อว่าความเสี่ยงอยู่ในระดับไหน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรง โดยหากมีอาการนะครับเพียงเกิดผื่นที่ผิวหนัง หรือระคายเคืองตาอย่างใดอย่างหนึ่ง จัดว่าอยู่ในระดับเล็กน้อย อาการอาจดีขึ้นนะครับหรือว่าหายเมื่อค่าฝุ่นลดลง หรือเมื่อออกจากพื้นที่เสี่ยง อาจปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำในการรักษานะครับแต่หากมีอาการตาแดง ไอมีเสมหะตลอดเวลาอย่างใดอย่างหนึ่ง จัดอยู่ในระดับปานกลางแล้วนะครับควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำแต่ถ้ามีอาการต่อไปนี้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับได้แก่เจ็บหรือว่าแน่นหน้าอก หายใจลำบาก หอบหายใจมีเสียงดังวีดวีดนะครับเหนื่อยมากจนผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์โดยทันทีเพื่อรับคำแนะนำซึ่งสามารถใช้บริการผ่านคลินิกมลพิษออนไลน์ได้นะครับผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับจะก่อให้เกิดอาการทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้นะครับโดยในระยะยาวอาจมีผลในระบบหลอดเลือดและหัวใจ เสี่ยงต่อภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ความดันโลหิตสูง อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ เกิดอาการหอบหืด ปอดอุดกั้นเรื้อรัง มะเร็งปอด ตลอดจนมะเร็งชนิดอื่นๆนะครับ รวมทั้งผลกระทบต่อการตั้งครรภ์และทารกในครรภ์สำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงมาก ซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษได้แก่เด็กเล็ก เนื่องจากปอดนะครับกำลังพัฒนาอัตราการหายใจเร็วทำให้ได้รับสารพิษมากกว่าผู้ใหญ่ในช่วงเวลาที่เท่ากัน อีกกลุ่มคือผู้สูงวัยนะครับ เนื่องจากระบบหายใจเสื่อมไปตามวัยทำให้มีโอกาสเกิดอาการของระบบหลอดเลือด หัวใจ และระบบทางเดินหายใจได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้นะครับคนที่มีโรคประจำตัวและหญิงมีครรภ์ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ควรจัดเตรียมยาสามัญประจำบ้านนะครับและยาที่ต้องใช้เป็นประจำไว้ให้พร้อมนะครับสำหรับกลุ่มคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งนะครับมีโอกาสที่จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ในระยะยาวได้มาก จึงควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งเมื่อค่าฝุ่นสูง หรือสวมหน้ากากกันฝุ่นที่มีประสิทธิภาพทุกครั้งนะครับที่จำเป็นต้องอยู่นอกอาคาร และอย่าลืมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเมื่อกลับถึงบ้านนะครับที่สำคัญนะครับอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect